สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งสวนกล้วย สวนกลางกรุงของตาดอนนะครับ พ่อใหญ่ดอน หนองบ่อนะครับ ดูกล้วยนะครับ กล้วย กล้วย เรื่องกล้วยกล้วย แต่ไม่กล้วยนะครับ นี่ครับ กล้วย พามาชมนะครับ สวนกล้วยตาดอน กล้วยอ้อยมีนะครับ มีทั้งกล้วยทั้งอ้อยนะครับ มีทั้งกล้วยทั้งอ้อยนะครับ ตาดอน หนองบ่อ อุบลเรานะครับ อำเภอเมืองหนองบ่อ ผักสวนครัวเนาะพี่น้อง นี่กำลังเริ่มว่าสิขุดดินปลูกผักปลูกหญ้า ไว้ถ้าอยู่ถ้ากินเนาะพี่น้อง นี่ เบิ่งกะเพรางามคัก ตะไคร้ก็งามพี่น้อง นี่สวนกลางกรุงบ่ต้องซื้อต้องหา เบิ่งหยังพี่น้อง ว้าย บักกล้วยหอมทองพี่น้อง อะแยะเลยพี่น้องเอ้ย สวยงาม เพิ่นเอาไม้ค้ำไว้นี่ ย่านมันล้มมันหัก กล้วยหอมทองพี่น้อง เอ้ย เบิ่งผักกระถินผู้ใดแข้วดีๆ พี่น้อง แข้วดีๆ พี่น้องเอ้ย ผักกระถินอะแยะเลยเนี่ย ทั้งอ่อนทั้งแก่ทั้งห่างทั้งหามพี่น้อง นี่กล้วยหอมทองมันก็กำลังขยายไปเรื่อย ขยายไปเรื่อย ต้นกะเพรา โอ้ย อะแยะเลย มีแต่กะเพรา โอ้ย ตัดถิ่มเขี้ยวซะ ยามเกิดสิเกิดจังได๋ก็ได้กระเดียผู้บัดนี้ เอ้ย คักแน่พี่น้อง นี่เดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นสิเตรียมปลูกหยัง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่ามื้อนี้ตาดอนเตรียมปลูกผักปลูกหญ้า เพิ่นปลูกหยังแหน่มื้อนี้ พรวนดิน ขุดดิน พรวนดิน มื้อนี้เบิ่งอ้อยพี่น้อง ว้าว อ้อยลำบักใหญ่ท่อแขนนี่ พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย อ้อยกอนี่แหม ไม้ค้ำไว้ก็บ่อยู่ดอก มันสิลอยลงพื้นลงดินล่ะพี่น้อง โอ้ย คักแฮงครับพี่น้อง เบิ่งนี่คือสวนตาดอนเนาะพี่น้อง คักบ่ เออ อาญะแท้เนาะ ไปเบิ่งนี่สวยๆ งามๆ พี่น้อง งามคัก บักแข้งบักเขือ เดี๋ยวเพิ่นปลูกขึ้นมาใหม่นี่ โอ้ เห็ดบดเห็ดขอนสิออกแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดบดสิออก เห็ดขอนสิออก มีผักมีหญ้าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในบ้านนี่เมืองนี่ พี่น้องเอ้ย นี่ กรุงแท้บ่พี่น้อง ซอยบัวเกิดเด้อ พิกัดซอยบัวเกิด พี่น้อง บัวเกิดบางนานะครับ ถ้าเบิ่งนี่กำลังขึ้นจอหน่วยจอใด นี่มาเบิ่งบักถั่วพี่น้อง บักถั่วตาดอน บักถั่ว บักถั่วนี่ เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดค้างขึ้นพอวอแพ้แว่ ปาดสิโธ่ คือคักแท้วะ เดี๋ยวพาไปถามเจ้าของสวนว่าจั่งใด เจ้าของสวนเพิ่นเนาะ พี่น้อง เบิ่งเจ้าของสวนเพิ่นเด้อ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังน้อมื้อนี้น้อ
มา มา มา
ฮะ เฮ็ดหยังมื้อนี้
ลงข้าวโพด ลงข้าวโพด ลองเบิ่ง
สิลงข้าวโพดบ่บาดนี้ ขุดห่างแท้บ่เนาะ ฮะ
ผสมผสานไป ลงไว้นี่มันบักแตงไทย
โอ้ บักแตงไทย บักแตงไทย แตงจริงเพิ่นน่ะเนาะ โอ้ พี่น้อง
เดี๋ยวบ่เกินอาทิตย์
อีกบ่เกินอาทิตย์แม่นบ่ เออ นั่น
โอ้ย ฝนตกใส่
เหนียว
บางหันเป็นแห้ง
เออ หันเป็นแห้งขุดบ่เข้า โอ้ ครับ สวัสดีพี่น้องชาวบ้านหนองบ่อ เมืองอุบลเฮาแหน่ติล่ะ นะ สวัสดีครับแหน่ติล่ะ
ปิดหม่อง
ฮะ
มา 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 ไอ้ ลงสวนกลางกรุงลองเบิ่ง สิเป็นแนวไหนนี่
เบิ่งตาดอน ตาดอนส่งเสริมเฮาพี่น้อง พ่อใหญ่ดอนส่งเสริมบ้านหนองบ่อ อำเภอเมือง เบิ่งบัก อันนี้ เบิ่งบักกล้วยน้ำว้าน้ำเวอร์พี่น้อง
ฮุ่งก็มี
บักฮุ่งก็มี อู้ บักฮุ่งแม่
งาม
เออ งามงามเป็นตาตำเลยวะ โถ่
ห้อยเด็ดก็มี
เออ ห้อยเด็ดไปกินกัน <laughs> เออ เนี่ยคือพ่อใหญ่ดอนพี่น้อง ติดตามชีวิตช่างไม้
วันหยุด
เวลาว่างวันหยุดนะครับ
วันหยุดก็มาเฮ็ดก็พอแก๊ก
วันหยุดก็มีก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก เพิ่นสิว่า
นะ
สวนอยู่หม่องใดมุมใดล่ะบอกเขาแน่นี่ อยู่ไสนี่ พิกัดนี่
กลางกรุงบางนานี่แหละ
กลางกรุงบางนาเฮานี่บ่ โอ้ คักแต่ว่า นี่ก็กำลังเป็นหน่วยน้อยเนาะ ขึ้นมาเนาะ ต้นบ่ทันสูงดอก สิเฮ็ดบักฮุ่งเตี้ยนำเขาอยู่บ่ ฮะ สิตัดเตี้ยเขาอยู่ <laughs> อันนี้ก็ปลูกข้าวโพดได้นี่นะ
ปลูก
นี่
กำลังสิลงนี่แหละ
นี่ แถวนี้ก็ปลูกข้าวโพดได้นี่
ครับ ที่ตำนี่มันก็พอได้ตำอยู่
เออ
กระจำ เจ้าของบ่อยู่ ไปเฮ็ดงานกลับมาก็เหลือแต่ขวด <laughs> ห้อยเด็ดไว้ไว้นี่
เออ อย่าลืมติดตามด้วยครับพี่น้องผมประเสริฐ พาเที่ยว channel มื้อนี้พามาติดตามชีวิต
เดี๋ยวมันขึ้นมาเดี๋ยว
ช่างดอน
เดี๋ยวมันขึ้นมาเดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆเด้อ
อันนี้หญ้าตัวนี้มันแห้งแล้วเฮามาปกได้นี่วะเนาะได้บ่หญ้าหมู่นี้มันแห้งแล้วนี่เฮามาปกเนี่ยได้เลยเนาะ
ปกมันก็ถือน้ำอยู่ที่มันก็สิซุ่มขึ้นอีกคือเก่า
โอ้ยมันก็ตายแล้วล่ะมันแห้ง
ตายดอกมันทีละ
<laughs> ดอกมันก็บ่ทันแห้งคันเฮาถากบ่ทันได้แห้งไหมเนาะ มันบ่ทันได้มีดอกอันนี้เอาหินลบไปนี่ฮะมันสิถือบักจกวินออกว่ามันบ่บักจกตาอันนั้นเด้ตาขี้เกียจ <laughs> จกตาขี้เกียจมาได้นะตลกกูนะเนาะ กดติดตามทั้งช่อง YouTube นั่นด้วยครับผมประเสริฐ พาเที่ยว channel พี่น้องทั้งช่อง YouTube นะครับมีช่อง YouTube พร้อมมื้อนี้พามาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหัวเฮ็ดสวน
เดี๋ยวมันขึ้นมาเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งอีกทีหนึง
เออมันขึ้นแล้วสิมาถ่ายให้เบิ่งทีนึงว่ามันสวยมันงามแค่ใดพี่น้องตะไคร้มึงพี่น้องเอ้ยเงาซองเงาอยู่พี่น้องต้นหยังนี่ขนาดนี่ต้นหยังนี่
บอกว่า
บอกว่าโอ้บอกว่าอิหยังเขาเอิ้นว่าอิหยังเขาเอิ้น
ว่าใหญ่ว่า
ว่าใหญ่ว่าสีชมพูโอ้ยเพิ่นยังมาปลูกก็ไม่บ้านใดล่ะต้นมันนี่พัน
เอาพันธุ์ซื้อมาจากตลาดนี่ไอ้
โอ้ตลาดนัดเขานี่บ่ตลาดต้นไม้นี่บ่
โอ้มากูเมื่อนี่มันหายากเด้
เออ
เลยปลูกไว้อยู่บ้านหาสิกินก็บ่มีเลย
เออ
ปลูกไปปลูกไว้แต่มันเป็นเบี้ย
เออ
จะว่าตัวหมอเจ้าของ เป็นไปเรื่อยๆนี่แหละ
เออเฮ็ดไปเรื่อยตัวนี้ก็สิได้ว่านไว้คิดผักคิดหญ้าให้กันตัวนี้ไม่มันหล่นอ้าหมดแล้วนี่โอ้ยนี่กระเจี๊ยบพี่น้องกระเจี๊ยบขาวไว้จะกินนี่ในมันเต็มพอวอไปแว่อยู่นี่
ให้มันหล่นลงมันก็เกิดมันก็ลมพัดมัน
นี่เอ้ยว่านไว้หมดได้ก็สิคักคนตัว
เนี่ยมันหน่วยอ่อนมันก็บ่มีคนเจ็บ
มันบ่
เดี๋ยวในมันแตกมันหล่นลงมันก็สิปลิวไปน้ำนี่มันก็ขึ้นเองมันดอก
ตัวนี้มันเฮาเหงากล้วยเก่าตัวนี้
โอ้ยเก่าหมดแล้วอยู่นี่ขุดทิ่มมันจงไว้เนี่ย
นี่กระสอบกระเสิบมันนี่ก็ว่าจะใส่นั่นใส่นี่เนี่ย
จอบใส่ใต้มาใส่หินฮะ
เก็บว่าจะไปคุ้มนั่นคุ้มปาดแล้วก็คุ้มหญ้าได้เด้พ่อใหญ่ ฮะปาดแพร่ออกแล้วก็คุ้มหญ้าน้ำหลุมข้าวโพดคุ้มใด
มาเมื่อคืนเก้าอี้ลงเบิด
ฮะ
ลมมาเล่นบ่เมื่อคืน
ล่มมื้อวานนี่ฝนตกคือ นี่แหมปาดปาดผ้าผ้าผ้าเป็นผ้าใบเราปิดหญ้าได้ คุ้มหญ้าหมองเขาปลูกต้นไม้ปลูกผักปลูกข้าวโพด
มีลมจะบ่รอบหัวไว้อยู่ยังลง